SERPICO SUPER BLUE นะครับเอาราคาไปเลยครับ 54,999 บาทไม่รวมส่งนะครับ เรามาดูชุดสีกันก่อน Super Blue มีตำหนิหนึ่งจุดนะครับ ชุดสีมีตำหนิหนึ่งจุด เล่มทะเบียนนะครับคันนี้มีแต่เล่ม รถซิ่งจ้างโอนตรวจนอกสะดวกกว่านะครับเพราะว่าตรวจตรอไม่ผ่าน ที่ร้านมีคนรับทำประจำร้านนะครับ ทำให้ลูกค้าเกิน 1,000 ท่านละโอเคทีนี้มาดูของแต่งนะครับล้อเป็น Super Drag Dream 17 และ 18 นะครับ ล้อทอง ครับ ข้างบนเป็น RCB แท้ไม่เทพนะครับ มือคลัตช์เป็น DWM Racing สำเนานะครับ ชิวหน้าใสนะครับ มาตรวัดประมาณนี้นะครับใสไม่ขึ้น โอเค แผงคอ ZX นะครับสายเร่งสายคลัตช์ระฆังทอง จานนาแท้ไม่เทพนะครับเป็นพวก CB 400 NSR 250 ปั๊มหน้า brembo 4 pot Racing สำเนานะครับ เสื้อเป็น 17 คาบู Npro คันสตาร์ทเปลี่ยนแล้วนะครับ กระทุ้งหลังแท้ RCB เช่นกันนะครับเกียร์โยงเป็น หนุ่ยเลสซิ่งสายฟ้าตัวท็อปนะครับ ท่อเป็นเล็กเมืองนนท์ ท่อเลนนะครับปลายเคฟล่า ข้างหลังเป็นด้วงนะครับ แลมโบ้ด้วงสำเนานะครับสวิงอาร์มดามทรง R1 ครับ ขายตามสภาพนะครับ เกียร์โยง มาพร้อมชุดประคองนะครับ ตัวหนาหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ โซ่ RK สเตอร์มีเนียมนะครับ ประมาณนี้ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องประมาณนี้ หม้อน้ำพรีเมียมนะครับท่อน้ำแซมโก้ หัวรัดแต่ง เครื่องค่อนข้างเงียบนะครับ ทีนี้เราก็เช็คความร้อน มันสัก20 กว่านาทีนะไม่ถึง30 นาที ความร้อนปกตินะครับ50กว่าองศา โอเค อย่าฟังนานเดี๋ยวบานปลาย 54,999 บาท บางท่านก็ไม่ได้เคยอ่านเลยนะครับถามตลอดทุกคัน รายละเอียดผมลงไว้ทุกคันนะครับขอบคุณครับ